ที่พิมพ์มาบอกว่าผมไม่ได้อยู่กลาง
ZeeNuNew
เดี๋ยวผมจะเบียดเข้าไปนิดนึงแล้วกัน
ถ่ายรูปตรงนี้แล้วก็ดึงมานี่โอเค นี่นะคะ ZeeNuNew ค่ะ <laughs> ZeeNuNew นะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราขอพูดคุยกับเขากันนะคะ
สวัสดีครับน้ำปิงครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เขาก็มาในลุคแบบ
ค่ะ
คลาสสิกแล้วก็มีลูกเล่นนะคะ ความเป็นแบบว่าบิ๊กโบ เก๋มากๆอ่ะ เราชอบ outfit ของทั้งคู่มากๆเลยค่ะ เก๋มาก เท่มาก
แต่ละคนอาจจะได้มาร่วมชิงด้วยเหมือนกัน ค่ะเดี๋ยวให้ทุกคนนะคะเดินพรม
นี่นะคะเขาก็กำลังให้ถ่ายรูปกับพี่ๆสื่อมวลชนอยู่นะคะ ซึ่ง
ค่ะ
เสียงตอบรับดีมาก เสียงกรี๊ดดังมากจริง
ไม่ถูกเลยพี่เต๋อไม่รู้จะชวนใครคุยเพราะว่าเลือกไม่ได้
เยอะมากจริงๆ
เลือกไม่ได้จริงๆแต่ละคนก็คือน่ารักไปหมดเลย
อ้าวต่อมาเลยนะครับศิลปินจากค่ายเพลง E29 Music Identity นะฮะแองจี้ทิชาแล้วก็พีทพีระครับ
ๆสัมภาษณ์ตรงนี้หน่อยค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่ฝนไปหา
สวัสดีครับ
เดินมาตรงนี้เหรอ
ผมก็แบบว่าไปว่าถามความรู้สึกหน่อยเลยแล้วกันนะฮะว่ารู้สึกยังไงบ้างที่มาร่วมงานในวันนี้
เอาละคุณผู้ชมเรื่องใหญ่ละ
นี่อ่ะสั้นๆเปิดสบายในเพลงของเราสักนิดนึงแล้วกัน นี่โอเคครับผม
ขอบคุณทั้งสองท่านมากค่ะเชิญได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่พีพีเราแล้วก็แองจี้พี่นิชานะครับผมขอบคุณครับ
นี่ผมม่วงของเราตอนนี้เนี่ยหัวกระไดนี่แน่จริงๆนะคะเพราะว่าศิลปินดาราคนบันเทิงเนี่ยมาร่วมงานกันเยอะมากค่ะไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังนะคะเพราะว่านี่คือรางวัลเกียรติยศคนบันเทิงที่เราจัดขึ้นค่ะ
ด้วยชุดของพี่นั้นอาจจะเป็นอุปสรรคเล็กน้อย ขออภัยคุณผู้ชมนิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะ
โอเค อ๋อ ตรงนี้จะได้แสง เราจะได้แบบหน้าไม่มืด โอเค สวัสดีค่ะอย่างเป็นทางการ เมื่อสักครู่นี้ขลุกขลักเล็กน้อย ชุดดิฉันอาจจะแบบว่าเยอะเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าชุดของน้องๆวันนี้คือแบบน่ารักมาก พี่ชอบมากความบิ๊กโบ อันนี้เป็นไอเดียของเราเลยป่ะคะลูก
อ๋อ ก็ เป็นพี่ๆสไตลิสต์จัดมาให้ครับ แต่ว่าชอบมากๆเลยครับรู้สึกว่าไม่ค่อยได้ใส่โบใหญ่ขนาดนี้เลยครับ
ค่ะรู้สึกไงบ้าง
อารมณ์แบบว่ามาเป็นของขวัญ
แล้วใครเป็นคนแกะของขวัญนะคะ
แกเลยแล้วกันฮะ
ไม่ได้ผูกยาก
ไม่ได้ไม่ได้ผูกยากแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวผูกไม่สวย
ถูกครับ ผูกไม่สวยฮะแกไม่ได้
เป็นยังไงบ้างวันนี้ได้มาร่วมงาน NINE ENTERTAIN แล้วก็ได้เดินพรมม่วงกับเราด้วย
โอ้ยรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยครับ ดีใจมากๆเลยก็ พี่ๆสื่อมวลชน Nine Entertain ก็คือน่ารักกับพวกเรามากๆเลยครับใช่วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงาน
ค่ะ
Nine Entertain Award ก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่เชิญมา
โอ้ยยินดีมากๆที่น้องๆมาร่วมงานด้วย ตอนนี้มีคนดูในไลฟ์เยอะมากๆนะคะ ฝากไปถึงแฟนๆในไลฟ์นิดนึงค่ะ
ครับผมก็ฝากพวกเราสองคนด้วยนะครับ ZeeNuNew นะครับผมเป็นกำลังใจพวกเราครับผู้เข้าชิงในวันนี้ทุกท่านด้วยนะครับผม
ค่ะ เย้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับเมื่อกี้ช่วยดึง
ไม่เป็นไรเลยครับ
ขอบคุณมากๆเดี๋ยวให้น้องๆนะคะ ไปพบพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็พักผ่อนด้านในหอประชุม เดี๋ยวเจอกันด้านในนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ น่ารักมากที่ชอบพี่โบ น่ารัก ดิฉันยังไม่ move on จากบิ๊กโบของน้องเขา